นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราจะแสดง สิ่งที่ดี และสิ่งที่ไม่ดี อริยธรรม และอนริยธรรม กุศลธรรม และอกุศลธรรม สิ่งที่เป็นประโยชน์ และสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ ธรรม และอธรรม ธรรมที่มีอาสวะ และธรรมที่ไม่มีอาสวะ ธรรมที่มีโทษ และธรรมที่ไม่มีโทษ ธรรมอันเป็นที่ตั้งแห่งความเดือดร้อน และธรรมอันไม่เป็นที่ตั้งแห่งความเดือดร้อน ธรรมอันเป็นไปเพื่อสั่งสมกิเลส และธรรมอันไม่เป็นไปเพื่อสั่งสมกิเลส ธรรมที่มีทุกข์เป็นกำไร และธรรมที่มีสุขเป็นกำไร ธรรมอันมีทุกข์เป็นวิบาก และธรรมอันมีสุขเป็นวิบาก แก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟัง จงใส่ใจให้ดี เราจะกล่าว ธรรมอันมีทุกข์เป็นวิบาก และธรรมอันมีสุขเป็นวิบาก พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราจะแสดงธรรมอันมีทุกข์เป็นวิบาก และธรรมอันมีสุขเป็นวิบากแก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟัง จงใส่ใจให้ดี เราจะกล่าว ภิกษุเหล่านั้น ทูลรับพระผู้มีพระภาคแล้ว พระผู้มีพระภาคได้ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ธรรมอันมีทุกข์เป็นวิบากเป็นไฉน การฆ่าสัตว์ การลักทรัพย์ การประพฤติผิดในกาม การพูดเท็จ การพูดส่อเสียด การพูดคำหยาบ การพูดเพ้อเจ้อ ความอยากได้ของผู้อื่น ความปองร้าย ความเห็นผิด นี้เรียกว่า เป็นธรรมอันมีทุกข์เป็นวิบาก ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ธรรมอันมีสุขเป็นวิบากเป็นไฉน การงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ การงดเว้นจากการลักทรัพย์ การงดเว้นจากการประพฤติผิดในกาม การงดเว้นจากการพูดเท็จ การงดเว้นจากการพูดส่อเสียด การงดเว้นจากการพูดคำหยาบ การงดเว้นจากการพูดเพ้อเจ้อ ความไม่อยากได้ของผู้อื่น ความไม่ปองร้าย ความเห็นชอบ นี้เรียกว่า ธรรมอันมีสุขเป็นวิบาก ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้ประกอบด้วยธรรม40ประการ เป็นผู้ถูกเชิญมาไว้ในสวรรค์ ธรรม40ประการเป็นไฉน คือ เป็นผู้เว้นจากการฆ่าสัตว์ด้วยตนเองหนึ่ง ชักชวนผู้อื่น ในการเว้นจากการฆ่าสัตว์หนึ่ง พอใจในการเว้นจากการฆ่าสัตว์หนึ่ง กล่าวสรรเสริญการเว้นจากการฆ่าสัตว์หนึ่ง เว้นขาดจากการลักทรัพย์ด้วยตนเองหนึ่ง ชักชวนผู้อื่น ในการเว้นจากการลักทรัพย์หนึ่ง พอใจในการเว้นจากการลักทรัพย์หนึ่ง กล่าวสรรเสริญการเว้นจากการลักทรัพย์หนึ่ง เว้นจากการประพฤติผิดในกามด้วยตนเองหนึ่ง ชักชวนผู้อื่น ในการเว้นจากการประพฤติผิดในกามหนึ่ง พอใจในการเว้นจากการประพฤติผิดในกาม หนึ่ง กล่าวสรรเสริญการเว้นจากการประพฤติผิดในกามหนึ่ง เว้นจากการพูดเท็จ ด้วยตนเองหนึ่ง ชักชวนผู้อื่น ในการเว้นจากการพูดเท็จหนึ่ง พอใจในการเว้นจากการพูดเท็จหนึ่ง กล่าวสรรเสริญการเว้นจากการพูดเท็จหนึ่ง เว้นจากการพูดส่อเสียดด้วยตนเองหนึ่ง ชักชวนผู้อื่น ในการเว้นจากการพูดส่อเสียด หนึ่ง พอใจในการเว้นจากการพูดส่อเสียด หนึ่ง กล่าวสรรเสริญการเว้นจากการพูดส่อเสียดหนึ่ง เว้นขาดจากการพูดคำหยาบด้วยตนเองหนึ่ง ชักชวนผู้อื่น ในการเว้นจากการพูดคำหยาบหนึ่ง พอใจในการเว้นจากการพูดคำหยาบหนึ่ง กล่าวสรรเสริญ การเว้นจากการพูดคำหยาบหนึ่ง เว้นจากการพูดเพ้อเจ้อ ด้วยตนเองหนึ่ง ชักชวนผู้อื่น ในการเว้นจากการพูดเพ้อเจ้อหนึ่ง พอใจในการเว้นจากการพูดเพ้อเจ้อ หนึ่ง กล่าวสรรเสริญการเว้นจากการพูดเพ้อเจ้อหนึ่ง ไม่อยากได้ของผู้อื่น ด้วยตนเอง 1. ชักชวนผู้อื่น ในการไม่อยากได้ของผู้อื่น 1. พอใจในการไม่อยากได้ของผู้อื่น 1. กล่าวสรรเสริญ การไม่อยากได้ของผู้อื่น 1. มีจิตไม่ปองร้ายด้วยตนเอง 1. ชักชวนผู้อื่น ในการไม่ปองร้าย 1. พอใจในการไม่ปองร้าย 1. กล่าวสรรเสริญการไม่ปองร้าย 1. มีความเห็นชอบด้วยตนเอง 1. ชักชวนผู้อื่นในความเห็นชอบ 1. พอใจในความเห็นชอบ 1. กล่าวสรรเสริญความเห็นชอบ 1. ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้ประกอบด้วยธรรม40 ประการนี้แล เป็นผู้ถูกเชิญมาไว้ในสวรรค์ เหมือนสิ่งของที่เขานำมาประดิษฐานไว้ สาธุ